คือการ ปฏิบัติธรรมเนี่ย โดยพื้นฐานเราอาจจะไปกำหนดที่ ลมหายใจอานาปานสตินั่นเป็นขั้นเบื้องต้น เป็นขั้นพระเขาเรียกว่าสมถะ แต่พอถึงขั้นที่เรามีพละอินทรีย์เข้มแข็งแล้วเนี่ย เราต้องออกไปทำงานตามหลัก มรรคมีองค์แปด ก็คืออาชีพอะไรต่างๆเราก็ต้องอดกลั้นอดทน แล้วในระหว่างที่เราฝึกฝนเราก็ต้องมีโพชฌงค์เจ็ดคือ มีสติมีธรรมวิจยะมีวิริยะมีความภาคเพียร พลากอย่างต่อเนื่อง รากไม้สัตว์ที่ชุ่มได้อย่างจากนั้นเพราะขณะที่เรายืนอยู่เดินอยู่ใน ท่ามกลาง กามคุณอบายมุขรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย เราก็ต้องมีตัวจิตที่คอย จดจ่อจดจ้องว่าเรามีผัสสะไหมมีอะไรที่เราชอบ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเจอ กูกูใช่เนี่ยอ่านะขนมกูใช่ ปั๊บซื้อเลยแสดงว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรา ผูกพันหรือติด แต่เราเปรียบเทียบว่าโอ้ยในวัยขณะนี้ของเราเนี่ย เราก็กินกันประมาณนี้แหละนะก็ไม่ได้ไปหลงไหลอะไรมันมากนะ ไม่กินก็ได้นะนี่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเช็คตัวเราเอง ไม่ใช่ไปเช็คตัวอยู่ที่ปลายจมูก หรือเข้าอยู่แต่ในวัดใส่เสื้อชุดขาวอันนั้นคือ การวางแผนพื้นฐานเบื้องต้นที่ดี แต่หลังจากนั้นแล้วเราก็ไม่ได้อยู่แต่ในวัดเนี่ยเราต้องออกมาทำงาน ออกมาทำอาชีพออกมาพัฒนาตัวเองหรือออกมา ทำงานเสียสละเพื่อสังคมเป็นต้นเนี่ย นั้นสายโพธิสัตว์สายที่เขา ต้องปะทะต้องเผชิญเขาก็จะ ตรวจตรวจไม่ไม่ไปตรวจที่จมูกไม่ไปตรวจที่ท้องลมหายใจ อานาปานสติเขาก็คือทุกลมหายใจเข้าออก จะต้องตรวจว่าอะไรที่เรา ตั้งตบะไว้ไม่กินไม่ใช้ไม่เสพ โดยเฉพาะสิ่งที่จะผิดศีลไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปด ที่แต่ละคน ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยทำได้หรือเปล่าอย่างนี้ต่างหากนี่คือการประยุกต์แล้วก็เอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยโอ้โห ตลอดสองข้างทางเลยก็จะมี สิ่งยั่วยุยั่วยวนรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเต็มไปหมด นะไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา ให้เราไม่ติดไม่ยึดไม่หลงไม่ไหลในเรื่องเหล่านี้เลยซึ่งน่าจะ ไปทางด้านเพศสตรีมากกว่านะแต่เราก็ไม่ใช่ตุ๊ด ไม่ใช่เกย์ เราเป็นผู้ชาย ก็เอาตัวเองเนี่ยมาเปรียบมาเทียบมาตรวจมาสอบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตรวจสอบที่ กาย กายก็คือรูปภายนอกที่เรา เข้ามาเดินอยู่ในแถบนี้นะ กายเวทนาดูที่เวทนาตัวเองว่าเราติดเรายึดเราอดทนไม่ได้หรือเปล่าชอบหรือไม่ชอบ นะถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็เลยแต่ที่จิต จิตมันก็จะบางลงไป มองด้วยกายภายนอกไม่เห็น สุดท้ายถ้าเรามั่นใจเราก็เรียกว่าเราสรุปธรรมเราก็มีสติปัฏฐานสี่ อยู่ในเรื่องกายเวทนาจิตธรรม ตรวจสอบลงไปที่ศีลห้าตรวจสอบลงไปที่ศีลแปด ไม่ใช่กายเวทนาจิตธรรมตรวจอยู่แต่ที่จิตตรวจอยู่แต่ที่จมูก ตรวจอยู่แต่ที่ท้องอันนั้นมันแค่เบื้องต้น นะเราก็ต้องเลื่อนฐานตัวเองไปด้วย อันนี้เป็นภาค ภาคอะไรนะภาคพิสดาร ภาควิปัสสนา เราจะได้มั่นใจตัวเองว่าเราหลุดเราพ้น จริงๆแล้วเราก็หลุดพ้นมา หลายชาติละเราถึงมาทำได้ง่ายๆในชาตินี้ ไม่ใช่มาเพิ่งเริ่มต้นทำชาตินี้สักเมื่อไหร่ เราชาตินี้เราไม่เคยกินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ติดอบายมุข หยาบหยาบ แม้มีโอกาสก็ไม่เอาไม่เคยเที่ยวกลางคืน ไม่เคย เที่ยวซ่องกะหรี่ ชีวิตเราค่อนข้างจะผ่านเรื่องศีลห้า มาเรื่องศีลแปด ก็ยังไม่เคยใช้ ชีวิตที่สัมมาเลเทเมา หมกมุ่นมัวเมาอยู่กับ กามคุณ กามารมณ์ ไม่เคย หนุ่มๆปุ๊บไปบวชเลยนะบวชแล้วก็ข้ามช่วงบวชไปสามสิบกว่าปี ก็ฝึกกั้นอบรม ฝึกฝนตนเองอยู่แต่ใน ศีลในธรรมทำงานเสียสละช่วยเหลือสังคมด้วยมีภาคโพธิสัตว์ด้วยเป็นต้น